สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมา ทดลองนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าระหว่าง พุกไม้นะครับกับพุกพลาสติกนะครับถ้าเราเอามา ยิงยึดกับปูนนะครับแล้วใส่ น็อตสกรูลงไปนะครับดูซิว่า ตัวไหนนะครับจะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานมากกว่ากันนะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับที่เราไม่มีพุกพลาสติกแบบนี้นะครับเราก็ใช้พุกไม้เนี่ยนะครับยึด ปูนนะครับหรือว่า ยึด ติดสิ่งของต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะสะดวกหน่อยนะครับก็จะมีพุกพลาสติกนะครับแบบนี้มานะครับให้เราใช้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการเจาะรูก่อนนะครับ ก็จะเจาะสองรูนะครับ นี่นะครับก็เจาะรูนะครับเพื่อที่จะยึดไม้นะครับกับยึดพุกพลาสติกนะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการยึดสกรูนะครับ นี่นะครับก็ ยึดนะครับแข็งแรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ค้อนนะครับทำการงัดดูนะครับว่าระหว่างไม้นะครับกับพุกพลาสติกนะครับอันไหนจะ แข็งแรงนะครับออกยากออกง่ายกว่ากันนะครับ มาลองงัดกันเลยนะครับ อันนี้พุกพลาสติกก่อนนะครับ ไม้ครับ อือหือ นี่นะครับ แสดงว่า อ่า ตัวไม้นะครับ ยึด ได้แน่นกว่าพุกพลาสติกนะครับ เพราะว่าเห็นไหมเรางัดออกมานะครับ ตัวปูนนะครับจะติดออกมา พร้อมเลยนะครับ แตกเลยนะครับ ซึ่งไม้นะครับสามารถใช้แทนพุกพลาสติกได้นะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ แข็งแรงกว่าพุกพลาสติกอีกเห็นไหมตัวนี้ดึงออกมาเฉยๆเลย แต่ตัวไม้นี่พอเราดึงนะครับ แน่นนะครับ ปูนนะครับ ติด ออกมาเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมมาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าระหว่างพุกพลาสติกนะครับ กับพุกไม้นะครับ อันไหนจะใช้งานได้ดีกว่ากันนะครับ ก็ ก็สมัยก่อนเราไม่มีพุกพลาสติกเราก็ใช้พุกไม้กันอยู่แล้วนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ